สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ที่เราเรียกว่า codependency นะคะ เป็นรูปแบบของความสัมพันธ์แบบหนึ่งนะคะ ที่เราพบเจอได้บ่อยมากๆนะคะ ไม่ใช่แต่ในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์กับคู่รักนะคะ แต่เรายังพบในความรักความสัมพันธ์กับเพื่อน กับพ่อแม่กับพี่น้องได้อีกด้วยนะคะ คือสามารถที่จะเจอในรูปแบบของความสัมพันธ์ทุกบริบทเลยค่ะ ซึ่ง codependency นะคะ เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ healthy นะคะ ไม่สุขภาพดีนะคะ แล้วก็เป็น dysfunctional relationship ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องของ codependency ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามกันแล้วนะคะ ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง coach nida นะคะ รีบกดเลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ นะคะ จะได้รับการแจ้ง notification นะคะ เกี่ยวกับวิดีโอต่างๆ ที่เราจะมาลงในช่องนี้ค่ะ codependency นะคะ คือรูปแบบความสัมพันธ์ที่เรายินยอมให้คนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เอาปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเราก็เป็นผู้กอบกู้คนอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นผู้กอบกู้เราจะได้ชื่อว่าเป็น enabler นะคะ ก็คือเป็นผู้ที่ยินยอมให้เกิดรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอารัดเอาเปรียบเรา ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาปัญหาต่างๆเข้ามา แล้วเราอ่ะก็มองข้ามความต้องการทั้งหมดของเรานะคะ ไม่สนใจความต้องการของตัวเราเอง แต่เราไปมัวแต่สนใจที่จะแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ ปัญหาด้านอารมณ์ความรู้สึก ปัญหาด้านความสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาของคนอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเหมือนกับหลอมรวมเป็นคนเดียวกันกับคนนี้นะคะ ก็คือเกิดความรู้สึกที่ว่าเวลาคนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเนี่ย เขามีปัญหาในชีวิตนะคะ เช่นเขารู้สึกโมโห เขารู้สึกเศร้า เขารู้สึกหงุดหงิด เราก็จะรู้สึกตามเขาไป แล้วก็เหมือนกับเราถูกกลืนกินไปกับเรื่องเล่านะคะ เรื่องปัญหาต่างๆของเขานะคะ แล้วเราก็มัวแต่ไปสนใจที่จะไปกอบกู้ไปแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับคนคนนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเจอรูปแบบของ codependency เนี่ยนะคะ ทั้งในรูปแบบความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์กับพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ลูก รูปแบบความสัมพันธ์พี่น้องนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้นะคะ แต่ จุดกำเนิดของการที่เราเองเนี่ยนะคะ อยู่ใน codependency เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าการเลี้ยงดูจากพ่อแม่เป็นหลักเลยนะคะ ต้นแบบของการมี codependency relationship เนี่ย codependent relationship เนี่ยนะคะ ก็มาจากการที่เราเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งมีลักษณะการเลี้ยงดูจากพ่อแม่แบบไหนที่ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่อยู่ใน codependent relationship มาฟังกันค่ะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเราเติบโตมาโดยที่พ่อแม่หรือคนในครอบครัวของเราอะค่ะ ไม่ค่อยได้ support เราในเชิงของอารมณ์ความรู้สึกนะคะทำให้เด็กคนนี้เติบโตมาโดยที่เกิดความคิดความเชื่อว่า ฉันจะต้องช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ฉันจะต้องทำให้คนอื่น happy เสมอ นั่นก็คือเรียนรู้มาจากอะไรคะ ฉันต้องทำให้พ่อแม่ฉันนี่แหละ happy ฉันต้องทำให้พ่อแม่อารมณ์ดี ฉันต้องทำให้พ่อแม่รู้สึกโอเค ฉันถึงจะได้รับความรักนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยเติบโตมาโดยคิดว่าตัวเองนี่แหละจะต้องรับผิดชอบ ปัญหารับผิดชอบความรู้สึกต่างๆของพ่อแม่นะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่อันที่2นะคะก็คือเป็นการเลี้ยงดูลักษณะแบบ overprotective จากพ่อแม่ก็คือพ่อแม่เนี่ยนะคะปกป้องลูกมากเกินไป ไม่ให้ลูกได้สามารถที่จะตัดสินใจหรือช่วยเหลือ หรือรับผิดชอบอะไรต่างๆในชีวิตตามวัยอันสมควรนะคะก็คือเลี้ยงแบบ overprotective นะคะ อันที่แล้วก็นอกจากนี้ที่อยู่ในหมวดของการเลี้ยงแบบ overprotective ก็คือการเลี้ยงแบบ controlling นะคะก็คือควบคุมตัดสินใจ บังคับนะคะมีกฎระเบียบนู่นนี่นั่นมากมายนะคะว่าต้องทำไปตามนี้ก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นการเลี้ยงดูแบบเผด็จการนั่นเองนะคะก็ทำให้เด็กเนี่ยนะคะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยขึ้นอยู่กับพ่อแม่นะคะแล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ไม่สามารถรับผิดชอบอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยเติบโตมานะคะเป็นคนที่มี codependency ค่ะ อันที่3นะคะคือการที่พ่อแม่เลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลยนะคะก็คือไม่สนใจสนใจบ้างไม่สนใจบ้างไม่ค่อยได้ใส่ใจไม่ค่อยได้มีเวลาให้นะคะไม่ค่อยได้ มีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับลูกนะคะพอเด็กเติบโตมาโดยถูกปล่อยปละละเลยนะคะเขาก็จะไปมองหาการยอมรับหรือว่ามองหาความรักความอบอุ่นจากภายนอกครอบครัวนะคะก็นำไปสู่ codependency ได้เช่นกันอันที่4คือการที่พ่อแม่เนี่ยนะคะ มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตนะคะหรือว่าป่วยเป็นโรคทางกายก็ได้นะคะแล้วก็ เรียกได้ว่าเด็กคนนั้นน่ะก็จะต้องเติบโตมาโดยที่ตัวเองจะต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบ ความเป็นอยู่ของพ่อแม่นะคะทั้งเป็นทางด้านเรื่องของสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายนะคะรวมไปถึงการที่พ่อแม่เนี่ยมีอาการของการเสพติดด้วยไม่ว่าจะเป็นการเสพติดเหล้าเสพติดยาเสพติดนะคะหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นการทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายเนี่ยไม่โอเคนะคะเด็กก็จะเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยว่าฉันต้องดูแลพ่อแม่นะคะฉันต้องรับผิดชอบชีวิตของพ่อแม่นะคะก็ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยละเลยความต้องการของตัวเองค่ะแล้วก็เรียนรู้นะคะว่าฉันเนี่ยจะต้องเอาความต้องการ ของคนอื่นมาก่อนตัวเรานะคะก็นำไปสู่การที่เด็กคนนั้นโตมาแล้วจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ codependent ค่ะ อันที่ 5 คือ enmeshment ค่ะหรือในภาษาไทยเราแปลว่าความผูกพันที่เกินขอบเขตนะคะซึ่งอาจจะฟังแล้วเอ๊ะแล้วมันคืออะไรนะคะ enmeshment ก็คือการที่ มันเหมือนกับตัวลูกเองอะหล่อหลอมรวมกันไปเป็นคนเดียวกันกับพ่อแม่จนเหมือนแยกกันไม่ออกนะคะซึ่งเราก็จะเห็นออกมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เวลาที่เด็กมีความสำเร็จในชีวิตหรือว่าได้รับผลลัพธ์อะไรต่างๆในชีวิตนะคะรวมทั้งความสำเร็จความล้มเหลวหรือแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกของเด็กคนนั้นเนี่ยนะคะมันถูกมองว่าเป็นการสะท้อนมาโดยตรงจากพ่อแม่นะคะนั่นก็คือเหมือนกับ พ่อแม่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะถ้าลูกสำเร็จก็คือแปลว่าความสำเร็จนี้คือของพ่อแม่อะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าลูกล้มเหลวก็คือความล้มเหลวนี้มาจากพ่อแม่เป็นต้นนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้ว มันแยกส่วนกันเพราะมันเป็นคนคนละคนกันนะคะแต่เมื่อถูกเติบโตมาโดยมี enmeshment เนี่ยนะคะก็ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยไม่ได้พัฒนาอัตลักษณ์ตัวตนของตัวเองแยกออกมาด้วยนะคะแล้วเขาก็มองว่าเขาต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าพ่อแม่ประสบความสำเร็จพ่อแม่มีความสุขนะคะโดยความสำเร็จและความสุข ต่างๆของพ่อแม่เนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็จะกดความต้องการของตัวเองเอาไว้แล้วก็ไปสนใจว่าฉันจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้พ่อแม่มีความสุขเพื่อให้พ่อแม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะและข้อที่6ก็คือ conditional love นั่นก็คือพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาแบบให้ความรักแบบมีเงื่อนไขนั่นก็คือว่าลูกต้องเก่งลูกต้องดีลูกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะถึงจะได้รับความรักจากพ่อแม่นะคะอันนี้คือความรักที่ มีเงื่อนไขนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะไม่โอเค ก็ทำให้เด็กเรียนรู้ว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้เราจะต้องเป็นแบบนั้นเราจะต้องทำแบบนี้แบบนั้นเนี่ยนะคะเราถึงจะได้รับความรักจากพ่อแม่นะคะ พอจะนึกภาพออกไหมคะว่าพอเลี้ยงมาด้วยสไตล์แบบเนี้ยนะคะทั้ง6อย่างที่ได้กล่าวมาเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เด็กเนี่ย ไม่มี independent นะคะคือไม่ได้เติบโตมาเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีอิสระในการตัดสินใจอิสระที่จะได้เป็นตัวของตัวเราเองอย่างแท้จริงนะคะแต่มันเหมือนกับเขาเอาอัตลักษณ์เอาตัวตนเอาชีวิตเขาเนี่ยไปผูกรวมกันกับพ่อแม่นะคะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้คนคนหนึ่งเติบโตมานะคะแล้วก็ คุ้นชินนะคะคุ้นชินกับการอยู่ใน codependent relationship นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะไปมีเพื่อนจะไปมีแฟนนะคะหรือแม้กระทั่งจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะหรือแม้กระทั่งกับพี่น้องตัวเองเนี่ยนะคะเขาก็จะคุ้นชินกับ codependency นะคะซึ่งเราพูดถึงในหลายวิดีโอแล้วว่าคนเราจะเลือกเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราคุ้นชินไม่ใช่เป็นแบบที่ดีกับเราไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการอย่างแท้จริงแต่เป็นแบบที่เราคุ้นชินนะคะซึ่งถ้าเขาเติบโตมากับพ่อแม่นะคะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ที่เขาคุ้นชินมาตลอดชีวิตนะคะ มันก็ไม่แปลกค่ะที่วันหนึ่งเขาก็จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน codependent relationship เช่นกันนะคะ ตัวอย่างของ codependency นะคะถ้าหากว่าเราจะมองในที่ทำงานเป็นต้นนะคะ เจ้านายที่คอยทำงานต่างๆให้ลูกน้องทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้านายนะคะหรือเพื่อนร่วมงานที่มัวแต่ไปทำงานให้เพื่อนนะคะโดยที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็คอยกอบกู้คอยตามแก้ปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนนี้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือ codependency นะคะ ถ้ามองในรูปแบบของความสัมพันธ์แบบความรักนะคะเช่นแฟนเป็นแฟนกันนะคะแล้วก็แฟนเนี่ยไป ก่อหนี้ต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วเราก็ไปกอบกู้เขาโดยการไปใช้หนี้ให้เขานะคะหรือเขาไปก่อปัญหาอะไรต่างๆมามากมายเนี่ยเราก็นอกจากไปช่วยเขาแล้วเราก็จะหาข้อแก้ตัวให้กับเขาด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งการกระทำที่แฟนทำไม่ดีกับเราแล้วเราก็ยังยอมทนอยู่แล้วเราก็คอยหาข้อแก้ตัวต่างๆให้กับเขานะคะว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะเหตุผลนี้เหตุผลนั้นนะคะแล้วเราก็ยังทนอยู่นะคะคอยกอบกู้คอยให้อภัยเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็อาจจะกลับมาบอกตัวเองด้วยว่าการที่เราทำแบบนี้เราเป็นคนดีนะคะเราเป็นแฟนที่ดีแต่ความจริงไม่ใช่ค่ะมันคือ codependency นะคะก็คือเรากดเอาความต้องการที่แท้จริงของเราแล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันโอเคฉันไม่เป็นไรฉันอยู่ได้นี่คือความสุขของฉันนะคะแต่ลึกๆแล้วนะคะจะค้นพบว่าจริงๆไม่ใช่นะคะเรากดเอาความต้องการที่เป็นความสุขแท้ๆของเราเนี่ยเอาไว้แล้วเราก็มัวแต่ไปสนใจว่าฉันจะทำให้คนอีกคนนึงเนี่ยเขามีความสุขได้ยังไงนะคะ ในรูปแบบของ codependent แบบพ่อแม่เป็นยังไงนะคะนั่นก็คือลูกที่เหมือนทำทุกวิถีทางที่จะทำให้พ่อแม่รู้สึกพอใจรู้สึกมีความสุขรู้สึกยอมรับในตัวเรานะคะยอมรับกับสิ่งที่เราทำที่เราตัดสินใจนะคะแล้วเราก็ไม่สนใจความต้องการของตัวเราเองนะคะแต่เราก็ทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่พอใจเพื่อให้พ่อแม่รู้สึกโอเคนะคะนั่นก็คือ codependency เช่นกันนะคะ ทีนี้ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราอ่ะอยู่ใน codependent relationship นะคะเราจะเอาตัวเองออกมาได้ไงนะคะก็คือเราต้องเยียวยาตัวเองค่ะนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่ามันเกิดจากบาดแผลทางจิตใจจากในอดีตในช่วงวัยเด็กนะคะซึ่งเราก็จะพูดถึงบ่อยๆว่า7ปีแรกเป็นอะไรที่สำคัญมากๆค่ะเพราะว่า7ปีแรกเนี่ยสมองของเรานะคะจิตใต้สำนึกมันเหมือนฟองน้ำอะค่ะนะคะไม่ว่าพ่อแม่หรือคนในครอบครัวหรือคนที่เราใกล้ชิดเนี่ยเขาพูดเขากระทำอะไรยังไงเด็กคนนั้นเนี่ยก็จะเอามาเกี่ยวกับตัวเองทั้งหมดเลยนะคะบางครั้งพ่อแม่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์เด็กคนนั้นก็เอากลับมาตีความแล้วว่าฉันไม่ดีฉันไม่เก่งฉันไม่เป็นที่รักฉันไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะอันนี้เป็นยกตัวอย่างนะคะ ทีนี้เมื่อเราเนี่ยนะคะรู้ตัวแล้วอันนี้ถือว่าดีแล้วค่ะเพราะว่าคนเยอะมากในโลกใบนี้ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ใน codependent relationship นะคะถ้าว่าใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะคะแล้วรู้ตัวแล้วว่าโอเคเรานี่แหละอยู่ใน codependent relationship นะคะ จุดเริ่มต้นที่เราจะเอาตัวเองออกมาก็คือการตระหนักรู้นะคะเกิด self awareness ก่อนว่าเรากำลังอยู่ใน codependent relationship นะคะเมื่อรู้ตัวแล้วนะคะ เราจะต้องมาเยียวยาจิตใจเยียวยาบาดแผลนะคะจากวัยเด็กที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ติดตัวอยู่กับเรามาตลอดชีวิตนะคะโดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของการ set boundary นะคะเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของการพัฒนา อัตลักษณ์ตัวตนแล้วก็ชีวิตที่มันเป็นส่วนของเราที่แยกขาดออกมาจากพ่อแม่นะคะแล้วก็สำหรับใครบางคนที่บอกอ่ะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอะแต่ว่ากลายเป็นมี codependent relationship กับแฟนกับเพื่อนเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกันค่ะต้องตระหนักรู้ก่อนนะคะแล้วก็แยกตัวเองออกมาค่ะ ต้องเข้าใจความจริงว่าความสุขของเขาและความสุขของเราแยกส่วนกันค่ะนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกันและกันนะคะ การที่เราไปรับผิดชอบความสุขของเขา เพราะอะไรเราทำไปทำไม แล้วมันเกิดมาจากบาดแผลทางจิตใจจากวัยเด็กยังไงบ้างนะคะ ให้เรากลับมาทำความรู้จักกับความจริงนะคะ ว่าความจริงคืออะไร แล้วเราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะสร้าง healthy boundaries นะคะ ก็คือ boundaries นะคะ คือขอบเขตความสัมพันธ์หรือว่ากฎกติกา สิ่งที่เรายอมรับหรือไม่ยอมรับในความสัมพันธ์นะคะ นั่นแปลว่า เราเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปกอบกู้แฟนของเราหรือเพื่อนของเรานะคะ ถ้าเขามีปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองนะคะ ซ้ำๆนะ ซึ่งมันจะเกิดเป็นลูป มันจะวนอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็น pattern ซ้ำๆ แล้วเราสังเกตว่าตัวเราเองเนี่ยคอยเข้าไปกอบกู้ซ้ำๆอยู่งั้นนะคะ นั่นก็คือสัญญาณของ codependent relationship ละนะคะ เราจะต้องรู้ตัวก่อนนะว่าเราเองไม่มีหน้าที่กอบกู้ใคร ดึงตัวเองออกมานะคะ แล้วเราก็ set boundary ค่ะ นั่นแปลว่าคุณก่อปัญหานี้ เพื่อนก่อปัญหานี้ แฟนก่อปัญหานี้ เขาจะต้องแก้ไขด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ใช่เด็กน้อย ที่เราจะต้องไปกอบกู้ไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเขานะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกคือเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ฝังลึกมาตั้งแต่วัยเด็กนะคะ แล้วเราก็คิดดูสิคะว่าเราอยู่กับพ่อแม่เราเติบโตมาในลักษณะของครอบครัว แบบนี้มาตั้งนานแล้วถูกไหมคะ แล้วมันก็เป็น dynamic ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นมาจนถึงเราเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแก้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่แบบไปอ่านหนังสือเล่มนึงแล้วก็หายเลยนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำงานกับตัวเอง หรือสิ่งที่เราเรียกว่า inner work นะคะ ในการพัฒนาตัวเอง เยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องนะคะ ซึ่งใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้มาเข้า radical healing นะคะ เป็น Workshop ของเราที่ตอนนี้เปิดรอบใหม่นะคะสำหรับวันที่ เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ดูรายละเอียดใน show note ใน description ได้นะคะ ก็จะลงลิงก์เกี่ยวกับ Workshop นี้นะคะ ว่าจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ใน 2 วันนี้ที่เราจะมาเจอกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเยียวยาจิตใจนะคะ เยียวยาบาดแผลจากวัยเด็กนะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัดตัวเองที่เราไปสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ในอดีต เช่น การรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่เป็นที่รัก ไม่คู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ หรือว่า ความเชื่อที่จำกัดตัวเองอีกหลากหลายมากนะคะ ที่มนุษย์เราไปสร้างขึ้นมาจากวัยเด็กนะคะ เราจะมาเปลี่ยนความเชื่อนี้ให้เป็นความเชื่อที่ส่งเสริมความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่เราจะทำกันใน2วันนี้นะคะ ก็มีเรื่องของการให้อภัย ซึ่งการให้อภัยเนี่ย นอกจากให้อภัยคนอื่นและคนในอดีต ต่างๆในชีวิตของเราแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องให้อภัยตัวเราเองด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีวิธีการทุกอย่างมีวิธีการนะคะ ซึ่ง ทุกคนต้องมา experience หรือว่ามามีประสบการณ์ด้วยตัวเองค่ะ จะเป็น Workshop ที่ไม่ได้มาเน้นแบบเลคเชอร์ วิธีการทำยังไง 5 วิธี 10 วิธี ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นเหมือน Workshop ที่จะมาได้รับการโค้ชกันสดๆเลยนะคะ ก็คือต้องมีประสบการณ์ที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเลย ซึ่งก็จะเป็นเทคนิควิธีการเดียวกันกับที่นาใช้ในการโค้ชลูกค้าแบบ1ต่อ1นะคะ แล้วก็ มามีประสบการณ์ร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นคลาสที่ไม่ใหญ่ค่ะ เพราะว่านะต้องการให้ทุกคนสามารถที่จะเยียวยาตัวเองนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อ ทัศนคติต่างๆ แล้วก็อย่างที่บอกคือ limiting belief ที่เราเคยไปสร้างเอาไว้จากวัยเด็กนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นความเชื่อใหม่นะคะ ที่มันจะส่งเสริมให้เราสามารถค้นพบความสุขแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า เราเจอผลลัพธ์แบบเดิมๆนะคะ ที่ไม่ต้องการในชีวิต แล้วเราก็อธิบายไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เรารู้สึกนึกถึงเหตุการณ์บางอย่างจากวัยเด็กหรือจากในอดีตหรือจากเรื่องราวเก่าๆ แล้วเรายังนึกถึงซ้ำๆแล้วเราก็ยังร้องไห้ยังรู้สึกหดหู่ยังรู้สึกเสียใจหรือว่าโกรธ นะคะโกรธก็มีหลายระดับตั้งแต่หงุดหงิดไปจนถึงโกรธแค้นนะคะเจ็บปวดอะไรต่างๆมากมายนะคะถ้ารู้สึกว่าเราเองมีความรู้สึกลบๆหรือว่าที่เราเรียกว่า negative emotion ที่มันเก็บเอาไว้ในตัวเราเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถูกผ่านกระบวนการและปล่อยออกไปจากตัวเรานะคะไม่ได้ไปรับมือไปดิวกับสถานการณ์ต่างๆในอดีตเหล่านั้นเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ไปไหนค่ะมันก็จะอยู่กับตัวเราเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น emotional baggage หรือว่าแบบเหมือนเป็นถุงอันนึงนึกถึงซานตาคลอสนะที่มีถุงของขวัญแต่ว่าอันนี้เป็นถุงที่เก็บเอาความรู้สึกลบๆ negative emotion ต่างๆที่สะสมมาตั้งกี่สิบปีแล้วเนี่ยก็แบกเอาไว้ในถุงใบนี้นะคะแล้วเราก็แบกออกไปทุกความสัมพันธ์ เราอาจจะคิดว่ามันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะแต่ว่าคนทุกคนที่เข้ามามีในความสัมพันธ์กับเราเนี่ยไม่ว่าบริบทอะไรก็ตามไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าที่ทำงานไม่ว่าแฟนนะคะไม่ว่าลูกไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยเขาก็จะรับรู้ไอ้ความรู้สึกลบๆต่างๆที่เรามีอยู่ในถุงใบนี้ที่เราแบกออกไปทุกที่ทุกเวลาเนี่ยนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะและนอกจากมันจะส่งผลทางด้านความคิดความสัมพันธ์ต่างๆผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตของเราแล้วมันยังส่งผลไปที่สุขภาพร่างกายของเราด้วยค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะ mind กับ body เนี่ย มันส่งผลต่อกันและกันอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวแล้วนะคะจริงๆทุกคนเนี่ยมี trauma หมดนะคะมีบาดแผลทางจิตใจที่มาจากในอดีต ไม่เคยเจอใครที่ไม่มีนะคะมีทุกคนเพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์แน่นอนคือชีวิตไม่ได้ perfect นะคะพ่อแม่เราไม่ได้ perfect นะคะการเลี้ยงดูจากครอบครัวไม่ได้ perfect แล้วก็สถานการณ์ต่างๆทุกวันที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ perfect นะคะดังนั้นทุกคนเนี่ยก็จะมีบาดแผลทางจิตใจอันนี้นะคะแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้เยียวยานะคะเราก็จะแบกมันต่อไปแล้วมันก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ทุกด้านของชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นมาเจอกันนะคะใน Workshop Radical Healing นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะใครลงทะเบียนก่อนก็จะได้ราคาพิเศษนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยทาง Line @coachnida นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง Coach Nida นะคะกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันกับวิดีโอต่อๆไปค่ะ